แต่ของพี่ชัดมากเลย
พรามโสภา บัดนี้โอด
ได้ฟังคำพระมารดา แจ้งความใน แสนตระหนก ตกใจ เป็นยิ่งนัก
เนี่ยวิดีโอ
โอรสทศเสียนคุณยักษ์ออกพระโอษฐ์ ว่าโอ พระบิดา เจ้าชีวิตลิผู้โหดของลูกเอ๋ย เสียแรงพระองค์นั้นทรงเคยเรื่องฤทธา เหตุไฉน มาพ่ายแพ้แก่ปัจจา ออกเป็นได้ ลูกนี้สุดแสนจะเสียใจ ที่ยังมิได้